สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy the Story เพลิดเพลินกับเรื่องเล่าและได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรับชมเรื่องราวนะคะของลักษณวงศ์ซึ่งเป็นนิทานที่แต่งโดยสุนทรภู่นะคะ คนในสมัยก่อนจะนิยมอ่านกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ โดยจะมีความเป็นมาหรือว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ค่ะ โดยเรื่องที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องลักษณวงศ์นะคะ ก็โดยเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งใน 5 เรื่องของนิทานที่ท่านสุนทรภู่นะคะ ได้แต่งไว้ โดย 5 เรื่องก็จะมีโคบุตร พระอภัยมณี พระชัยสุริยา แล้วก็ลักษณวงศ์เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นสิงหไตรภพนะคะ โดยเรื่องลักษณวงศ์นี้นะคะ ท่านได้แต่งไว้ตั้งแต่ต้นสมัยรัชกาลที่ 2 แล้วก็มาแต่งต่ออีกในสมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ โดยนับได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความยาวถึง 9 เล่มสมุดไทยเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบนับได้ว่าเป็นเรื่องที่ยาวรองลงมาจากสิงหไตรภพเลยค่ะ โดยจะมีเนื้อเรื่องย่อที่จะให้ทุกคนนะคะ ได้รับฟังดังต่อไปนี้ เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ ค่ะ เรื่องพระลักษณวงศ์นะคะ เป็นบทประพันธ์ของสุนทรภู่กวีเอกของโลก โดยจะมีตัวละครคือ 1. พระลักษณวงศ์นะคะ คือพระเอก 2. นางทิพย์เกสรจะเป็นนางเอก 3. นางยี่สุนจะเป็นนางร้าย โดยจะมีเนื้อเรื่องโดยย่อดังนี้ค่ะ ท้าวพรหมทัตนะคะ มีมเหสีชื่อสุวรรณอัมพา และมีพระราชโอรสชื่อลักษณวงศ์ ทรงพามเหสีนะคะ พร้อมด้วยพระราชโอรส เสด็จประพาสป่า ได้พบกับนางยักษ์ แปลงเป็นสาวสวยงามนะคะทำเล่ห์กลจนท้าวพรหมทัตลุ่มหลง ต่อมาจึงสั่งประหารมเหสีและพระราชโอรสนะคะ แต่เพชฌฆาตนะคะสงสารก็เลยปล่อยนางไป โดยนางสุวรรณอัมพานะคะก็ถูกพระยายักษ์พาตัวไป ฤาษีนำพระลักษณวงศ์ไปเลี้ยงนะคะ โดยจะเลี้ยงคู่กับนางทิพย์เกสร เมื่อโตขึ้นก็เรียนวิชาจนสำเร็จ และก็ได้นางทิพย์เกสรเป็นพระชายา ได้ฝากนางไว้กับฤาษี ออกตามหาพระมารดาจนพบและก็สามารถกอบกู้บ้านเมืองได้ และก็ได้นางยี่สุนเป็นชายา นางทิพย์เกสรนะคะ ปลอมตัวเป็นพราหมณ์ ติดตามมาหาพระลักษณวงศ์นะคะ ด้วยความห่วงใย และก็ปนกับความน้อยใจด้วยค่ะ ก็เลยไม่ได้แสดงตนให้พระลักษณวงศ์นะคะ รู้ว่าตัวเองน่ะคือใคร ส่วนนางยี่สุนนะคะ ก็เกิดความอิจฉาริษยาที่สามีของตนนะคะ มีแบบเกิดความใส่ใจแล้วก็เอ็นดูพราหมณ์เป็นพิเศษ จึงได้วางอุบายนะคะ ที่จะกำจัดพราหมณ์เกสร ในที่สุดพราหมณ์นะคะ ก็ได้ถูกสั่งประหาร โดยร่างของนางนะคะ เมื่อประหารเสร็จแล้วนะคะ ก็กลายเป็นหญิง พระลักษณวงศ์เห็นดังนั้นก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ ต่อมาก็ได้นำโอรสน้อยนะคะของนางน่ะไปเลี้ยงดู แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเกสรสุริยวงศ์นะคะ จนเมื่อถึงวันเผาศพของนางทิพย์เกสรนะคะ วิญญาณของพระฤาษีมหาเมฆนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ของพระลักษณวงศ์ แล้วก็นางทิพย์เกสร ก็ได้ลงมาเปิดโกศนำศพของนางทิพย์เกสรนะคะ ไปทำพิธีชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ และก็เปลี่ยนชื่อของนางให้ชื่อว่านางจันทรังสีนะคะ เมื่อพระลักษณวงศ์พบว่าศพของนางทิพย์เกสรนั้นหายไป ก็ได้ให้โหราจารย์นะคะทำนายดูว่าศพของนางนั้นอยู่ที่ไหน หรือว่าหายไปได้ยังไง โดยโหราจารย์นะคะก็ได้ทำนายว่ามีผู้ที่นำศพของนางนะคะ ไปทำพิธีชุบชีวิต เมื่อพระลักษณวงศ์นะคะได้ฟังดังนั้นก็เกิดความดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็คิดว่าจะออกตามหานาง เมื่อลูกอะโตแล้ว ก็เลยคิดว่าจึงจะออกตามหานางนะคะ แต่ก็ซึ่งกว่าจะตามหานางทิพย์เกสรได้นะคะ ก็แบบผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆ มามากมาย จนสุดท้ายนะคะ ก็สามารถจบลงด้วยการได้ครองคู่รักกันอีกครั้งอย่างสมบูรณ์ ค่ะ โดยเนื้อเรื่องโดยย่อก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบและก็สนใจในเรื่องลักษณวงศ์นะคะ หากชื่นชอบและก็สนใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ